ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จะมาขออธิบายเกี่ยวกับใบผานหัวหมูครับมื้อนี้ ลูกค้าเพิ่นถามว่า ซื้อเฉพาะใบ ขายบ่มานะครับ ผมบ่ขายนะครับเพราะว่า ถ้าซื้อลูกค้ามาซื้อแต่ใบไปแบบนี้ มันสิบ่จบครับ เพราะว่าหยังเพราะว่า เวลาลูกค้า เสียมาเชื่อมใส่ ใส่โค้งนะครับ สิตั้งองศาบ่ได้ครับ ผมก็เลยขายเฉพาะ ชุดสกีใบไถแนวนี้นะครับ ตัวนี้เก้าร้อยครับ รวมค่าส่งแบบโอนเงินกะ หนึ่งพัน กับยี่สิบบาทครับ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกร้อยนึงครับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้เอาโครงเก่ามาเชื่อมใส่ครับมันกันหน้าตามาเป็นแนวนี้เลยครับ อันนี้ ตัวนี้ราคา สองพันสามร้อย ครับ ถ้า ส่งรวมค่าส่งแบบโอนเลยก็ สองพันหกร้อย ครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ สองพันแปดร้อย ครับ มีของพร้อมส่งครับ อ่า ใบไถมันสีคือกันนะครับสังเกตไหมครับ ตัวนี้ ตัวนั้น นะครับตัวนั้นครับ ชุดข้างล่างมันสีอันเดียวกันคือกันเบิดเลยครับ มันต่างกันแค่ว่า ตัวนี้มันเป็นโครงใหม่ครับตัวนี้เป็นโครงเก่าครับ นอกนั้นก็คือการเบิดการไถมันก็คือการเบิดทุกอย่างครับ นี่ครับ ส่วนเหล็กที่ผมใส่เฮ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเหล็กกลมดำครับ เหล็กกลมดำ หนา สองจุดสาม มิลครับ ขนาดนิ้วสองครับ นี่ครับ เป็นเหล็ก มีมอกพร้อมนะครับนี่ เห็นเห็นไหมครับมอก เป็นเหล็กเต็มครับนิ้วสอง มีมอกพร้อม ส่วน อันนี้เป็น ของเก่าครับ เขาก็ใส่เหล็กเหล็กกลมเหมือนกันนะครับมันรับแรงกระแทกได้อยู่แล้วครับ อันนี้ บางร้านเขาก็เอิ่นชุดหัวจรวดครับแนวนี้ฐานาตาแนวนี้ แต่ว่าผม ขอตั้งชื่อมันมาชุดสกีใบไถครับ เพราะว่าบางร้านเขาก็เอิ่นมองนี้ว่า แกนสกีนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อตัวนี้ว่าแกนไอชุดสกีใบไถครับตัวนี้ราคาเก้าร้อยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งหลายๆองศาหลายๆมุมครับ เพียงแค่ว่าเราเอาโค้งมามาเชื่อมใส่ซื่อๆครับ ชุดข้างล่างคือการเบิดครับ มีคลิป แนะนำวิธีการเชื่อมใส่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นของใหม่ครับผมซื้อมาเป็นโตเลยครับ แล้วผมมาแกะออก เอาใบมาดัดใหม่ นี่ครับใบผมเอามาดัดใหม่ เอามาดัดเข้าแบบใหม่เรียบร้อย เมื่อเอื้อนผมสิประกอบแล้วครับ อันนี้เหลืออยู่สิบ สิบสองตัวครับ รอบที่แล้วผมเอามายี่สิบตัวก็เฮ็ดไปนำขายไปนำครับ เมื่ออื่นเหลือขั้นตอนประกอบ แล้วก็เก็บสีห้อยเชื่อมกับพร้อมส่งเลยครับ เพราะว่ามื้อนี้มีลูกค้าเพิ่น เอาตัวนี้มาเชื่อม ให้เชื่อมให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่นสั่งตัวนี้สองอัน ก็เลยได้ค้างตัวนั้นไว้ก่อนครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็พร้อมประกอบแล้วครับ ใบเฉพาะใบสรุปใบแนวนี้ครับผมบ่บ่ขายเลยครับบ่แนะนำให้สั่งไปครับเพราะว่า ลูกค้าจะเชื่อมใส่เองและตั้งองศาเองมันสิมันสิบ่จบครับ ถ้ามีโครงเก่าแนวนี้อยู่แล้วครับ ถ้ามีโครงเก่าอยู่แล้ว แนะนำให้ซื้อชุดนี้ไปครับ ชุดสกีใบไถครับ เอาตัวนี้ไปจบกว่าครับ แล้วก็ จะขออธิบายเพิ่ม อันนี้เป็น ผานรุ่นเก่า สังเกตไหมครับของเขาจะมีกันซึกกันนะ นี่ครับกันซึก เหล็กตัวนี้ครับเหล็กแผ่นตัวนี้ ส่วนของผม ก็จะมีกันซึกกันครับตัวนี้ครับเหล็กฉากตัวนี้ครับ มันจะซึกออกไปเรื่อยครับแล้วก็ต้องค่อยเปลี่ยนมันครับ ในขณะเดียวกัน แกนเฮามันจะบ่ซึกครับ ว่าผมตั้งไว้ คนละระดับกันนะครับ มาที่นี้วิธีเปลี่ยนใบครับสมมติว่า ไถไปปีสองปีสามปี ใบสามเหลี่ยมมันซึกครับ ใบตัวนี้เอิ่นใบสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้เอิ่นใบบนครับ ใบสามเหลี่ยมมันซึกมาซื้อห้อยเชื่อมนี่แหละครับนี่ ให้เราไปซื้อ นี่ครับ ใบสามเหลี่ยมหรือว่าใบซบหมูครับเอิ่นได้สองซื้อครับ ไปซื้อมากับมาซอยครับ ซอยมันเป็นแผ่นแนวนี้ขนาดซ้ำกับตัวนี้แหละครับนี่ ก็มาเชื่อมใส่ เชื่อมใส่มองนี้นำ เชื่อมใส่มองนี้ มองนี้มันซึกก็เชื่อมใส่มากสิครับ เชื่อมใส่ มองนี้มันซึกก็เชื่อมใส่มองนี้ครับ นี่ครับเชื่อมใส่ โดยที่บ่ต้องไปแกะตรงนี้มันครับองศาให้มันอยู่คือเก่าครับ เฮาก็ค่อยเสริมไปเรื่อยครับ เฮาจะใส่ไปจนกว่าใบนี้มันจะสอดครับ ผมว่าห้าปีหกปีนะครับยังสิสอดครับ ถ้าใบนี้สอดก็สมควรเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดครับ ถึงเวลานั้นก็ค่อยมาสั่งซื้อชุดตัวนี้อีกครับ ไปใส่ใหม่ครับ ใส่ในห้าหกปีเก้าร้อยเพราะว่ามันคุ้มอยู่นะ นะครับถือปีละบ่กี่บาทเนี่ยครับ นะครับ ครับส่วนตัวใหม่ครับ อันนี้ราคา สองพันสามร้อย ครับ เหล็กข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหล็ก หนาสองเส้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับสองเส้น ความหนาเหล็กเหล็กตัวนี้ครับ ก็เหล็กตัวนี้ครับ ความหนาซ้ำกันครับ สองเส้นครับ ตัวนี้จะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับจะใส่เหล็กตัวเก่า ขีดตรงตรงนั้นนะครับ นี่ ใส่เหล็กตัวเก่านะครับ ตัวหนาสองเส้นนี่ครับ อันนี้คือตัวละ สองพันสามร้อย ครับ มารับเอง สองพันสามร้อย ครับ นี่ครับ ส่วน ตัวชุดสกีใบไทยเก้าร้อยนี่ครับ จะเป็นเหล็กเหล็กกลมแนวนี้นะครับนี่ครับนี่ หน้าตาจะเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับการเชื่อมใส่ครับ นี่ครับ อธิบายเพิ่มครับเวลามันใบมันสึกครับ ขอวางมาลายเดียวกันซะจะสิบ่งงครับ นี่ครับ ถ้ามันสึก มาหาแนวเชื่อมนี่ครับนี่ครับเนื้อแนวเส้นที่ผมขีดไปนี่ครับนี่ครับ ให้เฮา ซื้อใบอันนี้มาครับ ใบสามเหลี่ยม ถ้าหาซื้อบ่ได้ สั่งจากผมก็ได้ครับใบละร้อยสี่สิบครับตัวนี้หนาสี่มิลนะครับ เป็นใบซบหมูโดยเฉพาะนะครับ เฮากับมาซอย นี่ครับขีดเส้นแนวนี่ครับก็ตัด ไอ้ซ้ำที่มันสึกออกไปครับ ก็มาตัดใส่ครับ ขีดเส้นแนวนี่ก็ตัดครับ นี่ถ้าตัดบ่เป็นให้ผมตัดให้ก็สั่งมาได้ครับ ผมก็จะตัดไปให้ซอยไปให้ครับ ท่านก็ไปเชื่อมใส่พอตัดมาเป็นเส้นจะเป็นแนวประมาณนี้ครับ ก็มาเชื่อมใส่แนวนี้ครับ นี่ครับนึกภาพออกไหมครับ เชื่อมใส่เลยครับ สมมติว่าส่วนนี้มันสึกออกไปนะครับ สึกมาหอดแนวเส้นนี้ครับ ก็เชื่อมใส่เลยครับ ครับตามแนวนี้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ พอนึกภาพออกนะครับ ถ้าฝั่งนี้มันสึกอีกครับ ฝั่งนี้มันสึก อันนี้แกนผมอยู่หม่องนี้นะ ก็ซอยซอยซอยแนวนี้ครับมาใส่ฝั่ง ก็เชื่อมใส่ฝั่งที่มันสึกออกไปครับ โดยที่ ตัวนี้ก็ตัวนี้ไม่ต้องไปแกะมันนะครับให้องศามันอยู่คือเก่าครับ ให้องศามันอยู่คือเก่าเบิดครับ เพียงแค่ว่า นี่ครับมันสึกออก มองนี้แม่นบ่ครับ เชื่อมใส่เลยครับ ซอยแนวนี้ก็เชื่อมใส่ อันนี้สึกออกก็เชื่อมใส่ครับ นี่ครับ โอเคครับ สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ ผานหัวหมูพระเอก ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สาม ศูนย์ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ